สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนธันวาคม 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่10 ไม้ เป็นไพ่ราชาถือถ้วย 8 ไม้ แล้วก็ Eight of Pentacles เป็นไพ่ Five of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Wands Six of Pentacles Queen of Cups ไพ่ The Magician ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่2ถ้วย อิทธิพลใต้สำรับนะครับได้เป็น Seven of Cups ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยนี้นะครับขึ้นราศีธาตุน้ำราศีพิจิกกรกฎมีนนะครับเป็นราศีที่อาจจะดิวกับตัวคุณ เป็นคนที่คุณชอบคนรัก หรือเป็นคนที่กำลังคบหาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน การขึ้นคิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวตนนะของตัวคุณเอง อาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งมาตอบโจทย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการลงตัว ความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาเติมเต็มต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับอยากจะมีใครสักคนหนึ่งแบบดูแลเอาใจใส่ take care กับตัวเราเองมากขึ้น ซึ่งนะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนี้มีโอกาสสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ เพราะมันมีไพ่ราชินีถือถ้วยมาด้วย เพราะราชาถือถ้วยเป็นตัวตนเนี่ยแปลว่าต้องการใครสักคนมาเติมเต็ม แต่ราชินีถือถ้วยกลับเป็นคนที่มาเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆกับตัวเรา เพราะมีราชินีถือถ้วยคือผู้ที่เสียสละผู้ที่เหมือนแบบอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับกับลักษณะของสิ่งที่กำลังจะแบบมีใครสักคนหนึ่งก็คือคนนี้แหละธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนี่แหละมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สานสัมพันธ์กับตัวคุณที่ดีขึ้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบราบรื่นแล้วก็ไม่ได้แบบ 100% นะครับมันก็ต้องใช้เวลากับการเรียนรู้การปรับการเข้าใจแต่อย่างน้อยมันก็ถือว่าตัวเราเนี่ยมีโอกาสที่เขากับเราเนี่ยนะครับจะได้เติมเต็มความรู้สึกระหว่างกันและกันที่ดีได้ด้วยเช่นกันการที่จะให้เขามาเติมเต็มกับเราได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามเป็น ผู้ที่เหมือนกับให้ความสุขความหวังนะครับกับสิ่งที่ดีให้กับตัวเขาด้วยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาเปรียบเขาแต่มันแปลว่าเราต้องรู้จักที่จะปรับในเรื่องของทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้ที่บอกว่าการเติมเต็มที่ดีได้ตรงนี้มันจะประสบความสำเร็จได้ต่อเมื่อคุณก็ต้องคิดเหมือนเขาด้วยเพราะราชาถือถ้วยก็คือธาตุน้ำราชินีถือถ้วยก็คือธาตุน้ำเมื่อธาตุน้ำมาด้วยกันเนี่ยมันคือความกลมกลืนความรู้สึกกับสิ่งดีๆกลายเป็นไพ่สองถ้วย การเห็นพ้องต้องกันก็จะเป็นการเหมือนกับจะมาผูกพัน สัมพันธไมตรีต่อกันโดยการที่เขากับคุณเนี่ยก็จะมีความสุขความสมหวังกับการที่มั่นหมายกันนะครับแต่งงานกันมีการแบบ จะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรแบบเนี้ยจากไพ่สองถ้วยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยเพราะมันเป็นไพ่ soulmate นะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่า3ใบเนี้ยมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะมีโอกาสของการมั่นหมายการแต่งงานแล้วก็ในเรื่องของ commitment เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีแนวโน้มทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือมีการปรับรูปแบบกับความรักนั้นลงเอยไปในสิ่งที่ตอบโจทย์ระหว่างกันและกันได้ทำให้ความสุขความสมหวังของคุณนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มของกันและกันได้ประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกัน สำหรับใครที่ยังมีประเด็นมีปัญหาแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ของกันและกันได้เรามาดูกันว่าเราจะพอแก้ไขปัญหากันได้บ้างอย่างไรนะครับ คือการประโยชน์ของการอ่านไพ่บอกนิดนึงนะครับว่าการดูดวงไพ่เนี่ย เวลาเราจะดู เรื่องความรักกับใครเนี่ย เราต้องรู้จักด้วยนะครับว่าเราต้องดูว่าคนที่จะดูให้เราเนี่ยเขาสามารถแนะนำหรือแก้ไขปัญหาช่วยเราได้บ้างไหมนะครับบางคนเนี่ยดูแต่ไพ่แม่นอย่างเดียวแต่บางทีเนี่ยการดูแม่นมันไม่ยากนะแต่การที่จะดูแล้วแก้ไขให้คนอื่นได้เนี่ยมันยากกว่าดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าการที่เราจะเลือกดูดวงกับใครหมายถึงดูดวงส่วนตัวนะครับเราควรจะต้องพยายามดูกับคนที่เขาสามารถที่จะแนะนำและหาทางแก้กับตัวคุณได้แบบนั้นเป็นต้นพอลูกดวงของผมเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าดูที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกวิธีแก้เขาจะบอกว่ามันก็เป็นไปตามไพ่แบบนั้นแหละคือตามจริงแล้วอ่ะมันเป็นไปตามไพ่ก็จริงเพราะมันถึงแม่นไงถูกไหมแต่ ดวงชะตาของเราการกระทำของเรามันมีจุดเปลี่ยนอะที่ทำให้เรากับดวงชะตาของเราเนี่ยสามารถจะกลมกลืนไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อะไรที่ร้ายสามารถปรับได้ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับมันไม่ได้ 100% นะดังนั้นอยากจะบอกว่าการดูไพ่คือการแนะนำและการนำไปปรับประยุกต์ใช้และการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ดูแล้วเอาแม่นอย่างเดียวการทายแล้วแม่นอย่างเดียวในทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าเบที่สุดเบสิกที่สุดแล้วนะครับใครก็ดูได้ความแม่นเนี่ย คุณยังดูได้เลย ดังนั้นเนี่ยแต่วิธีการแก้ไข skill กับการดูดวงแล้วแก้ไขปัญหาให้คนอื่นเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการดูดวงนะครับ อันนี้ขอเตือนนอกเรื่องนิดนึงแต่มันก็เป็นเกร็ดให้กับตัวคุณ ที่เรามาดูกันต่อไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าใครกำลังรู้สึกว่าความรักนะครับรู้สึกเหมือนต้องการหรือโหยหา หรืออาจจะรู้สึกเหมือนกับยังไม่เขาเรียกว่าเหมือนยังแบกภาระกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอยู่ มีราชาถือถ้วยเป็นตัวตนเนี่ยต้องรู้จักเข้มแข็งบ้างนะครับ เพราะราชาถือถ้วยเนี่ยเข้มแข็งไม่เท่าราชินีถือถ้วยด้วยซ้ำนะครับในบางครั้ง เพราะว่าราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่อาจจะลึกซึ้งในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกมากนะครับ มีความมั่นคงในตัวตน แต่ไม่ได้มีความมั่นคงในสภาวะจิตใจนะครับ อารมณ์แปรปรวนง่ายแบบนั้นเป็นต้น มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้าง negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กำลังรู้สึกกับสิ่งต่างๆนะครับ คือคุณอาจจะกำลังจมอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบดู negative อ่ะ ก็คือในแง่ลบอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังโฟกัสกับความสูญเสีย คุณอาจจะกำลังโฟกัสกับความรู้สึกที่มันดูกำลังยากลำบากตอนนี้ แต่ถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะปรับ mindset อารมณ์ความรู้สึกของเรา แล้วมองไปในอนาคตนะครับ คุณลองหันกลับไปดูข้างหลังบ้างว่าข้างหลังมันคืองานปาร์ตี้ แต่ข้างหน้าของคุณมันคือความเสียหาย แต่คุณกำลังรู้สึกว่าใจจดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังหาทางไม่ได้ เพราะคุณกำลังโฟกัสกับความล้มเหลว มันเหมือนกับเวลาเราไปเห็นอะไรที่มันเป็น ภาพสะเทือนใจแล้วมันยังติดตาคุณอยู่ตลอดเวลา เหมือนคุณยังเอาภาพตรงนั้นนะออกจากหัวไม่ได้ คุณยังรู้สึกลืมตรงนั้นไม่ได้ คุณยังรู้สึกว่า move on กับอารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่ได้นะครับ ทั้งที่ตามจริงแล้วถ้าคุณหันไปข้างหลังมันก็คือ2ถ้วยนี้ เห็นไหมไพ่อยากจะบอกว่า2ถ้วยข้างหลังของคุณที่คุณไม่ได้หันไปมอง มันคือความรู้สึกกับความยินดี ความเห็นที่มันเป็นในทางทิศทางที่ดีต่อกัน ไปในทางเดียวกัน แต่คุณเลือกที่จะมองในทางที่มันยังเป็นทางที่ลบอยู่ แบบนี้เป็นต้น เพราะว่าจิตใจของคุณยัง negative อยู่ ก็คือไพ่ Seven of Cups เกิดขึ้น Seven of Cups เนี่ยคือไพ่ของการรู้สึกที่แบบยังลังเล ยังมีความรู้สึกแบบตัดสินใจไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้ ยังรู้สึกแบบฟุ้งซ่านนะครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความฟุ้งซ่าน ความคิดเยอะ ความมโน มันเป็นความรู้สึกที่เราแบบอ่อนไหวง่ายอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบมีอะไรมาสะกิด เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็คิดไปในทางลบแล้ว แบบนั้นเป็นต้น มันทำให้ตัวคุณอ่ะค่อนข้างที่จะเสีย mindset เสียอารมณ์ เสียความรู้สึก เสียความเป็นตัวตนของตัวเราเอง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจกับในเรื่องของการกระทำ เพราะคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังสูญเสียอยู่ ยังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยังไม่สามารถ ปลดปล่อยพลังงานกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นในแง่ลบได้แล้วคุณก็กำลังรู้สึกว่าคุณกำลังสู้นะครับสู้อยู่ตลอดเวลามีไพ่ใบนี้คือไพ่ Six of Wands Six of Wands หมายถึงคุณกำลังรู้สึกว่าเรากำลังต่อสู้กับความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังเหนื่อยมากกับการสู้ครั้งนี้10ไม้คือการแบกภาระนะครับแบกความรู้สึกแบก passion ของตัวเราเองเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ วิตกกังวลและก็เศร้ามากเลยแล้วเราก็กำลังคาดหวังด้วย การที่เราคาดหวังอะไรมากๆเนี่ยมีไพ่ใบนี้นะครับ8ไม้หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณไม่สามารถควบคุมได้เหมือนแม่มดคนนี้กำลังใช้เวทมนต์ เวทมนต์เนี้ยนะครับมันสามารถแปลงให้เป็นพายุทอร์นาโดแล้วมันก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกยากลำบากเพราะเราสร้างมันขึ้นมาเองแต่เราไม่สามารถควบคุมมันได้และมันก็อาจจะทำร้ายตัวเราได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าการที่เรากำลังรู้สึกว่าต่อสู้อะไรเกินไปโดยที่เราอาจจะดูเหมือนไม่รู้ทิศรู้ทางมันอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็แบกภาระต่างๆนะครับจากไพ่ใบนี้คือ10ไม้คือการแบกภาระแบก passion แบกความรู้สึกแบกอารมณ์ของตัวคุณเองทั้งหมดเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึก sensitive และก็มีความรู้สึกอยาก บางทีเราก็อยากนั่นอยากนี่บางทีเราก็อยากแบบต้องการความ perfect เกินไปหรือต้องการที่อยากจะมีอะไรที่มันเป็นการ support กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบ เหมือนใช้ความพยายามมากเกินไปแล้วคุณก็เหนื่อยแล้วคุณก็ท้อแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบความรักมันไม่ใช่ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็รู้สึกว่านี่คือไม่ใช่ความรักของเราจริงๆตามจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ตั้งแต่แรกเพราะเราแบกมันมาตั้งแต่แรกแล้วแต่เราแค่ยังไม่รู้สึกเหนื่อยในช่วงแรกนะครับเพราะเราอาจจะรู้สึกว่ามันยังใหม่อยู่แต่เราก็เลือกที่จะแบกมันมาตั้งแต่แรกพอมันแบกมาเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันก็เริ่ม ออกฤทธิ์แล้วเราก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วเริ่มรู้สึกล้าแล้วเริ่มรู้สึกเหมือนไม่อยากไปต่อแล้วอะเพราะเรารู้สึกเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะจริงๆแล้วเราแบกมาตั้งแต่แรกแต่เราลืมคิดไปหรือเปล่าหรือเราไม่ได้โฟกัสเราโฟกัสแต่จุดหมายปลายทางแต่เราไม่ได้โฟกัสระหว่างทางเลยเห็นไหมเพราะว่าเรากำลังวิตกกังวลอยู่กับสิ่งต่างๆที่เรากำลังคาดหวังเอาไว้แบบนี้เป็นต้นไพ่อยากจะบอกว่าคุณเองนะครับยังมีโอกาสที่จะได้รับ นะครับได้รับหรือได้ถูกเลือกหรืออาจจะยังเป็นคนที่เลือกได้เหมือนกันด้วยเช่นกันเพราะว่าเราสองคนนะครับระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะมีพลังงานกับการดึงดูดของกันและกันได้และยังมีโอกาสที่จะยังเป็นคู่กันได้จาก2ถ้วยนะครับยังมีโอกาสได้รับกับสิ่งต่างๆที่ดีจากไพ่เด็ก1เหรียญ หนึ่งเหรียญมันหมายถึงคุณค่าของความรู้สึกหรือการได้รับ มันแปลว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพียงแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรามาผิดทาง เราก็ต้องพยายามที่จะต้องปล่อยวาง แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเป็น ไม่ใช่ว่ายึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าแบบปล่อยมันไม่ได้อะนะครับ จริงอยู่ว่ามันอาจจะปล่อยยาก เพราะคุณอาจจะเดินมาไกลเกินไปแล้ว เพราะคุณแบกมันมานานเกินไปกับสิ่งที่เป็น แล้วคุณก็รู้สึกว่าท้อ แล้วก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้ แล้วก็กลัวการสูญเสีย แล้วเราก็ยังโฟกัสอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าอะไรมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่โอเค ก็พยายามแก้ไขนะ ปรับปรุงนะ เปลี่ยนแปลงซะ ทุกอย่างยังมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ เพราะเกิดคุณ move on ได้ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้น ไพ่ The Magician หมายถึงไพ่ของการแก้ไขปัญหา ถ้ามันเป็นปัญหาในระหว่างทางอ่ะ มันไม่ยากนะ ถ้ามันเป็นปัญหาตั้งแต่แรกอันเนี้ยยากกว่า คือพูดง่ายคุณเลือกคนผิดตั้งแต่แรกอันเนี้ยยากเลย มันมีทางเดียวคือจุดที่คุณจะต้องหักเห ก็คือก็คงต้อง move on แต่ถ้าเกิดคุณมาแบบแค่มีปัญหาในระหว่างทางเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะยังพยายามดึงให้เขากลับมาเป็นสิ่งที่อยู่ในร่องอยู่ในรอยเหมือนเดิมได้อะ The Magician หมายถึงไพ่ของการแก้ไขปัญหา ไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงถูกไหม ถ้าเราแค่ตอบโจทย์เขา ทุกอย่างก็อาจจะยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เพราะไพ่ The Magician เนี่ยไพ่ของการแก้ไขปัญหาแล้วกลับมาเป็นสิ่งที่ดีเหมือนเดิมได้ ส่วนไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยแปลว่าเขาก็ยังให้โอกาสดีๆกับการยอมรับกับตัวคุณได้นะครับ แบบนั้นเป็นต้น หรือใครที่มีความรู้สึกที่ตอบโจทย์ตัวเขาได้นะครับ เหมือนที่เขาต้องการเนี่ย แล้วเราตอบโจทย์กันและกันได้เนี่ย มันก็จะมีไพ่2ถ้วยก็คือการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูกไหม แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือมันก็คือสิ่งที่คุณได้รับเนาะ ถ้าเกิดเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาก็จะเป็นฝ่ายที่เลือกคุณด้วย เหมือนกับที่ลุงคุณเลือกเขา แต่ถ้าเกิดคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ใช่คุณก็จะถูกเมินนะครับ เหมือนผู้ชายคนนี้คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนเลือก แต่ยายแก่คนนี้ถูกเมิน เพราะว่าถูกหันหลังใส่นะครับ มันก็คือความรักที่ไม่เท่าเทียมนะตามจริง แต่ถ้าเราอยากให้เท่าเทียม เราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันเสมอภาค และทุกอย่างก็จะคงอยู่นะครับ ใครที่อยากได้คอมมิตเมนต์หรือการมั่นหมายการแต่งงานทุกอย่างยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ขอให้เคลียร์พลังงานให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็พยายามเปิดรับพลังงานในสิ่งที่ดี แล้วอดทนรอคอยเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาเหมือนที่เขาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรา มันก็จะเป็นความสมดุล balance ทุกอย่างได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ